สวัสดีครับ วันนี้ www.gadgetav.com นะครับก็กลับมาพบกับท่านอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำสินค้านะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นนาฬิกา Smartwatch นะครับ ของแบรนด์ HAZU นะครับ มันมีชื่อว่า HAZU Smartwatch แบรนด์ รุ่นนะครับเป็นรุ่น C2 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีหลากหลายสีมากเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีทอง สีเขียว สีแดง สีดำ สีชมพู สีขาว สีฟ้านะครับ ค่อนข้างจะดูน่ารักสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนว่าตัวนี้เนี่ยสเปคมันเป็นอย่างไรบ้างน่าใช้หรือเปล่านะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอแบบ TFT นะครับ LCD ขนาด 1.54 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 240 คูณ 240 พิกเซล กล้องอยู่ที่ 0.3 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องเนี่ยมันสามารถ zoom in zoom out ได้ด้วย แล้วก็ตัวแรมขนาด 128 ส่วนรอม 64 นะครับ รองรับหน่วยความจำสูงสุดได้ที่ประมาณ 32 จิก นะครับ แล้วก็บลูทูธ 3.0 อ่ะ เดี๋ยวเรามาปิดเครื่องแล้วก็ดูด้านหลังกันก่อนว่า ภายในมันเป็นอย่างไรนะครับ ผมลองปิดเครื่องนะครับ กดตัวนี้ค้าง ก็ตอบว่าใช่ทัชไป นะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนสัมผัสนะครับ ค่อนข้างจะ ไหลลื่นเลยทีเดียว ส่วนตัววัสดุที่เป็นสายเนี่ยมันจะเป็นยางซิลิโคน นะครับ ค่อนข้างจะดูวัสดุดูเหนียวแข็งแรงดี นะครับ ไม่ต้องห่วงว่า มันจะขาดง่ายหรือเปล่าไม่ต้องห่วงนะฮะค่อนข้างจะทนเลย นะครับ วิธีการเปิดก็คือเปิดจากด้านเนี้ย ตัวนี้ต้องบอกก่อนมันไม่สามารถกันน้ำได้นะครับ ว่าถ้าโดนน้ำเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ มันไปแน่นอนครับ เพราะว่าตัวฝาหลังเนี่ยมันแค่ปิด แค่คร่าวๆแค่นั้นเองเนี่ยปิดกันไว้แค่นี้ พอเราแกะมาแค่นี้ นะครับพอแกะออกมาแล้วเนี่ยจะมีเจอแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆนะครับ ก้อนนี้ก็อยู่ความจุอยู่ที่ 380 มิลลิแอม นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมใส่การ์ดไปแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น การ์ด แล้วก็ตัวนี้เป็นซิมนะครับ ใส่ซิมการ์ดได้ ใส่ memory card ได้ ตัวนี้ก็ลองรับอยู่ที่ 32 จิก ฮะเดี๋ยวเราลองปิดดูนะครับ นี่ครับเราปิดแล้วเราก็เปิดเครื่องใหม่ ในการเปิดเครื่องกดตรงนี้ค้าง เสียงค่อนข้างจะดังดีเลยทีเดียวครับตัวนี้ นะครับ ลองเข้าเมนู แล้วก็ ต่อมาเนี่ยเรามาพูดถึงจุดเด่น หลักๆของตัวนี้กันนะครับ ตัว Smartwatch HAZU รุ่น C2 ตัวนี้ คือมันสามารถ ใส่ซิมการ์ดและหน่วยความจำได้เหมือนที่บอกก็คือประมาณสูงสุดไม่เกิน32 จิกนะครับ แล้วก็ มันไม่มีแอปรองรับนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์โดยใช้บลูทูธนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เนี่ยเชื่อมต่อแบบบลูทูธได้หมดเลยนะครับ เพราะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องแอป นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ลองดูหน้าตามัน แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย มันสามารถสั่งผ่านโทรศัพท์ที่เป็นบลูทูธได้ด้วยนะครับ แล้วก็จากตัวซิมเอง ตัวซิมการ์ดที่อยู่ในเครื่องเอง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้ามาดู นะครับ เดี๋ยวลองเชื่อมต่อดูก่อนว่า ตอนนี้น่าจะเชื่อมต่ออยู่ เดี๋ยวผมให้เขาลองกดเข้ามาโทรดูนะครับ ว่าเสียงมันเวลาเราคุยเนี่ยเราสามารถคุยผ่าน เจ้า Smartwatch ตัว C2 นี่ได้เลยก็คือ เสียงมันเป็นไงเดี๋ยวลองดูกันนะฮะ โทรเข้ามาได้เลยครับ เห็นไหมครับ จะมีเบอร์โทรเข้ามาละเวลาเรากดรับเรากดอย่างนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ www.gadgetv.com หรือเปล่าคะ
ใช่ครับได้ยินชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
ครับโอเคขอบคุณมากครับสำหรับการโทรเข้ามาครับขอบคุณครับ เนี่ยครับที่ผมแสดงให้ดูก็เห็นไหมครับว่าเสียงที่เราโทรเข้ามาเนี่ยเราสามารถคุยผ่านเจ้า Smartwatch ตัวนี้ได้เลยนะครับเสียงค่อนข้างจะคมชัดได้ยินชัดแน่นอนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมมาดูวัสดุเนี่ยวัสดุรอบๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นโลหะนะครับเป็นกรอบสีเงินนะครับแต่ละตัวก็จะมีเป็นกรอบสีเงินกันหมดเลย ยกเว้นตัวสีทอง นะครับกรอบเขาจะเป็นสีทองทอง กรอบเงินแบบสีทองนะครับ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมันจะต่างกันตรงสาย นะครับอย่างตัวนี้มันจะเป็นสีเขียว สีฟ้าที่เราเห็นต่างสายแค่นั้นเองสีแดงสีชมพูสีขาว นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อก็คือว่าไอ้ตัวนี้มันสามารถถ่ายรูปได้นะครับ ความละเอียดของกล้องเนี่ยอยู่ประมาณ3ล้านเอ้ยโทษนะฮะอยู่ที่ 0.3 ล้านพิกเซลก็ถือว่าคุณภาพก็พอใช้ได้ครับกับกล้องมันอยู่ตรงด้านนี้ด้านล่างนี้ นะครับตัวกล้องอยู่ด้านล่างนี้เอง นะครับ เราก็เลือกไปที่เมนูกล้อง นะครับอย่างตัวเนี้ยเราก็สามารถเลือกถ่ายได้เลย ซึ่งภายในเนี่ยมันจะมีเมนูการใช้งานมากมายเลยนะครับ ต้องลองไปลองใช้ดูตรงนั้นเองเพราะผมคงไม่ได้นำถึงทุกเมนูเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวหลักๆอีก นิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีโหมดอื่นๆให้อีกก็คือโหมดของเรื่องของสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจคุณภาพการนอนนะครับ จับเวลาเตือนการนั่ง เตือนการนั่งก็จะเป็น หน้าตาเหมือนคนนั่งอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นการเตือนการนั่ง นะครับ แล้วก็สามารถฟังเพลงบันทึกเสียงได้ด้วย บันทึกเสียงก็คือตัวนี้ กดตัวนี้เข้าไปมันก็จะบันทึกเสียงนะครับเป็น record เลย แล้วก็เตือนสายเลขเข้าตั้งปลุกปฏิทินเครื่องคิดเลข นี่ฮะอยู่ในนี้ภายในนี้หมดเลยเพราะมันเป็น Smartwatch อยู่แล้ว นะครับก็คือหน้าจอเนี่ยการสัมผัสเนี่ย ปาดไปด้านซ้ายขวา นะครับค่อนข้างจะไหลลื่นเลย นะครับตามที่เห็นผมปาดไปเนี่ยค่อนข้างจะไหลลื่นเลยแล้วก็ ส่วนเรื่องของ ตัวนี้ข้อเด่นๆอีกข้อหนึ่งก็คือมันรองรับภาษาไทยได้ นี่นะครับเดี๋ยวดูกันชัดๆนิดนึงผมขอโฟกัสให้ก่อน นี่ไหมฮะ ผมโฟกัสละจะเห็นว่าเรื่องของคุณภาพ ตัวเนี้ย ภาษาเนี่ยที่มันรองรับเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว นะครับ เห็นไหมครับ ภาษาไทยการรองรับมันก็ถือว่าทำมาได้สมบูรณ์พอสมควรเลยฮะ ก็ไม่มีคำที่เป็นเหมือนกับ ต่างดาวค่อนข้างจะ อ่านเห็นชัดเจนเลยนะตามที่เห็น นี่นะครับ ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่แล้วครับเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะเบามากเลย ราคาแค่หลักร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองก็สามารถเป็นเจ้าของ Smartwatch ตัว HAZU C2 ตัวนี้ได้แล้วนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ผมมาแนะนำคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างของวิดีโอชุดนี้ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมเจ้านาฬิกา HAZU Smartwatch รุ่น C2 รุ่นนี้ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ ครับสวัสดีครับ